ไหนพาคุณแม่คุณต่ายไปดูหน่อยค่ะ
โหครูสุคะอันเนี้ยแค่กิ่งไม้แค่นั้นเองค่ะทำเป็นกระต่ายตื่นตูมไปได้
อ้าวแล้วกระต่ายตื่นตูมคืออะไรเหรอคะ
อยากรู้ใช่ไหมคะงั้นเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูม
ณ ป่าแห่งหนึ่ง สัตว์ต่างๆ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แต่วันหนึ่งก็มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น ในขณะที่กระต่ายตัวหนึ่งกำลังหลับอยู่
โอ๊ย เสียงอะไรน่ะ น่ากลัวจัง ต้องเกิดแผ่นดินไหว พื้นแผ่นดินแยกแน่นอน เฮ้ย ต้องรีบวิ่งไปบอกทุกคน เดี๋ยวก็หนีกันไม่ทัน วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง
นี่เกิดอะไรขึ้นวิ่งหน้าตาตื่นมาเชียว
ตตตะกี้นะสิ ข้าได้ยินเสียงระเบิด เฮ้ย ต้องเกิดแผ่นดินไหวทางนั้นแน่ๆ ก็เลยวิ่งมาบอกทุกคน พวกเรารีบหนีกันเถอะ
ฮะน่ากลัวจังงั้นฉันว่าพวกเรารีบไปกันเถอะ
ทุกๆคน รีบหนีเร็ว กำลังเกิดแผ่นดินไหว รีบหนีเร็ว
ฮะจริงเหรอพวกเราไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลยนะ
จริงสิ ข้าได้ยินมากับหูสองข้างเนี่ย
สัตว์ต่างๆ พอได้รู้เรื่องจากกระต่ายก็พากันตกใจรีบวิ่งหนีตามกระต่ายอย่างไม่คิดชีวิต
ภัยกำลังจะมา ภัยกำลังจะมา ใครไม่รีบหนีไป ภัยจะมาถึงตัว ภัยกำลังจะมา ภัยกำลังจะมา เราต้องรีบหนีกันไม่ให้ภัยมาถึงตัว
เมื่อวิ่งมาเจอเจ้าป่าราชสีห์ผู้ชาญฉลาด
พวกเจ้าจะวิ่งไปไหนกัน ข้าได้ยินเสียงแผ่นดินไหวก็เลยพาทุกคนกำลังหนีอ่ะ เจ้าได้ยินมาจากตรงไหน ตรงที่ข้าหลับอยู่ประจำ ไหน ตรงไหนกัน จะพาข้าไปดูสิ จะจะจะดีเหรอท่านราชสีห์ ข้าบอกให้พาไปก็พาไปสิ
แล้วกระต่ายก็พามาที่เกิดเสียงระเบิด
แต่แต่ตรงนั้นน่ะท่าน ข้าไม่ขอเดินไปกับท่านนะ ข้าจะรอตรงนี้ ตามใจเจ้า ตรงต้นมะพร้าวนั่นใช่ไหม เสียงที่เจ้าได้ยิน เป็นยังไง เจ้ากระต่าย เสียงแบบนี้ตูมตูม แบบนี้ใช่ไหม ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ตูม อะอะอะอ้าว เสียงที่ข้าได้ยินก็คือเสียงลูกมะพร้าวหล่นมาจากต้นงั้นเหรอ เจ้าน่ะตกใจเกินเหตุไปรู้ไหม พอตกใจเราก็ต้องหาสาเหตุก่อนว่าเสียงมาจากอะไร ไม่ควรโวยวายไปก่อน เพราะจะทำให้วุ่นวาย ครับ ต่อไปนี้ผมจะคิดไตร่ตรองให้ดีก่อน
แล้วสัตว์ต่างๆก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
เด็กๆ คะ เมื่อเราประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เราควรมีสติตรวจสอบความเป็นจริงให้ดีเสียก่อน อย่าตื่นตกใจจนทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ เหมือนกับเจ้ากระต่ายที่คิดว่าลูกมะพร้าวหล่นเป็นเสียงระเบิดทำให้เพื่อนๆตกใจนั่นเองค่ะ
คำถามของน้องๆเตรียมอนุบาลและอนุบาลหนึ่ง กระต่ายนอนใต้ต้นอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ ต้นมะพร้าวค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ลูกอะไรหล่นมาทำให้กระต่ายคิดว่าเป็นเสียงระเบิด ใช่แล้วค่ะ ลูกมะพร้าวนั่นเองค่ะ
มาถึงคำถามของพี่ๆอนุบาลสองและอนุบาลสามนะคะ กระต่ายพาใครมาดูที่เกิดเหตุ ถูกต้องแล้วค่ะ ราชสีห์ผู้ชาญฉลาดนั่นเอง แล้วราชสีห์เตือนกระต่ายว่าอย่างไร ใช่แล้วค่ะ อย่าตกใจเกินไป ให้ไปหาสาเหตุก่อน
ดูและฟังนิทานจบแล้วใช่ไหมคะ
รู้แล้วใช่ไหมคะว่า กระต่ายตื่นตูมเป็นยังไง
ทราบแล้วค่ะ คราวหน้าครูสุจะดูให้ดีก่อนนะคะ จะได้ไม่เป็นกระต่ายตื่นตูมยังไงล่ะคะ บ๊ายบายค่ะ